ค่ะมาดูในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันบ้างค่ะ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาก็มีการแจ้งความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในระยะที่สามคาดการณ์ด้วยค่ะว่าแนวโน้มราคายางจะดีขึ้นค่ะ ทางด้านของนายสันติพันมณีผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะก็ได้ชี้แจงถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติโครงการดังกล่าวนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนไว้ส่วนการชดเชยส่วนต่างนะคะต่างต่างรูปตามรูปแบบค่ะผลผลิตที่เกษตรกรขายโดยกำหนดราคาประกันรายได้สามชนิดค่ะได้แก่ชนิดที่หนึ่งค่ะยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคาประกันอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมชนิดที่สองน้ำยางสดค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาประกันห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมและชนิดที่สามค่ะยางก้อนถ้วย ราคาประกันยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมค่ะซึ่งก็มีระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้นหกเดือนก็คือเริ่มตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะจ่ายนะคะให้รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่และในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางก็เป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาลที่ต้องการดูแลพี่น้องเกษตรกรนะคะและยังได้เดินหน้าโครงการชะลอการขายยางของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคาด้วยค่ะที่เกษตรกรสามารถเก็บผลผลิตและขายในช่วงที่ราคาเหมาะสมโดยจะเริ่มค่ะดำเนินการรับซื้อผลผลิตยางก็คือจะเป็นยางยางก้อนถ้วยและน้ำยางสดจากสถาบันเกษตรกรในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะทางด้านของผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลายังระบุอีกค่ะว่าในช่วงนี้บ้านเราค่ะเข้าสู่ปัญหาหน้าฝนค่ะฝนตกเยอะประสบปัญหาโรคใบร่วงยางผลผลิตยังไม่มากรวมถึงภาระภาวะเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า เริ่มผ่อนคลายคิดว่าในตลาดโลกหรือว่าต่างประเทศและประเทศไทยราคาทรงตัวค่ะแนวโน้มน่าจะดีขึ้นถ้าหากว่ามีมาตรการระมัดระวังช่วยกันภาพรวมของราคายางน่าจะดีขึ้นแต่อย่างใดก็ตามค่ะราคายางก็จะต้องดูเป็นระยะระยะไปค่ะ